สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนรายการที่นำเสนอภารกิจของทุกเหล่าทัพเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนคนไทยทุกคนครับวันนี้ติดตามรับชมกับผมนะครับรัฐรุษกุลวัชระอนันต์ครับและที่สำคัญคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการนี้ได้นะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา แปดโมงเช้าและ หกโมงเย็นหลังจากเคารพธงชาตินะครับมาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกของเราในวันนี้นะครับไปดูที่ความเคลื่อนไหวของทางนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับได้มีการมอบแยกห้องผู้ป่วยเคลื่อนที่ตู้ความดันลบครับแก่ผู้ช่วยทูตทหารประเทศสมาชิกอาเซียนประจำประเทศไทยครับ ที่กระทรวงกลาโหมครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานในพิธีส่งมอบห้องแยกผู้ป่วยเคลื่อนที่หรือตู้ความดันลบนะครับแก่ผู้ช่วยทูตทหารอาเซียนประจำประเทศไทยโดยมีผู้ช่วยทูตทหารประเทศสมาชิกอาเซียนประจำประเทศไทยรวมทั้งผู้บัญชาการทหารสูงสุดผู้บัญชาการเหล่าทัพและผู้แทนผู้บัญชาการเหล่าทัพเข้าร่วมในพิธีนะครับโดยการส่งมอบห้องแยกผู้ป่วยเคลื่อนที่หรือตู้ความดันลบในครั้งนี้ได้เกิดขึ้นครับตามโครงการพัฒนาความร่วมมือด้านการแพทย์ทหารกับประเทศเพื่อนบ้านเพื่อแจกจ่ายและถ่ายทอดองค์ความรู้ให้แก่ประเทศสมาชิกอาเซียนที่มีความสนใจนะครับตลอดจนเป็นการเสริมสร้างความร่วมมือทางการแพทย์ของกองทัพประเทศสมาชิกอาเซียนซึ่งในขั้นต้นครับคุณผู้ชมสามารถให้การสนับสนุนประเทศสมาชิกอาเซียนได้จำนวนสี่ประเทศได้แก่ราชอาณาจักรกัมพูชาสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวมาเลเซียและสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาครับ ไปดูที่ความเคลื่อนไหวต่อไปนะครับเพราะว่าทางเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐแอฟริกาใต้ประจำประเทศไทยนะครับได้มีการชื่นชมรัฐบาลครับในการแก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า นะครับพร้อมกับยืนยันถึงมิตรภาพและการพัฒนาความร่วมมือกับทางการไทย พลเอกชัยชาญช้างมงคลครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมเปิดโอกาสให้นายเจฟฟรีย์ควินตันมิเชลดอยช์ครับเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐแอฟริกาใต้ประจำประเทศไทยเข้าเยี่ยมคำนับนะครับโดยทั้งสองฝ่ายก็ได้มีการหารือร่วมกันถึงแนวทางในการพัฒนาความร่วมมือทางทหารระหว่างทั้งสองประเทศครับโดยเฉพาะการขยายความร่วมมือด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศระหว่างกันที่มีความเป็นรูปธรรมนะครับทางนี้ครับทางพลเอกชัยชาญนะครับก็ได้ย้ำนะครับว่าไทยพร้อมผลักดันความร่วมมือดังกล่าวให้เป็นรูปธรรมที่ต่อเนื่องกันภายใต้สถานการณ์ของโควิด สิบเก้า และพร้อมให้การสนับสนุนข้อมูลและเป็นกำลังใจให้กับทางแอฟริกาใต้เช่นกันครับในการรับมือกับความท้าทายของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเขณะที่นายเจฟฟรีย์ครับได้ยืนยันถึงความเป็นมิตรที่ดีกับไทยและก็เข้าใจถึงสถานการณ์ที่ยุ่งยากและซับซ้อนที่กำลังเกิดขึ้นณตอนนี้สำหรับประเทศไทยครับ ไปต่อกันที่ทางผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะครับเป็นประธานในพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานครับของกองบัญชาการกองทัพไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ครับผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นประธานในพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานกองบัญชาการกองทัพไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ วัดทองนพคุณพระอารามหลวงเขตคลองสานกรุงเทพมหานคร โดยพิธีนี้ครับเป็นพิธีที่ได้กระทำสืบเนื่องกันมาเป็นประจำทุกปีนะครับถือเป็นโอกาสอันดีครับที่ข้าราชการและกำลังพลของกองบัญชาการกองทัพไทยทุกคนจะได้มีส่วนร่วมในการสร้างมหากุศลรวมทั้งสืบสานวัฒนธรรมและขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้มีความมั่นคงยั่งยืนสืบไปนะครับซึ่งในปีนี้ครับสามารถรวบรวมยอดปัจจัยถวายวัดได้จำนวนทั้งสิ้น สามล้านห้าแสนสองหมื่นหกพันหกร้อยแปดสิบ บาท ในโอกาสนี้ครับทางผู้บัญชาการทหารสูงสุดยังได้มอบอุปกรณ์การศึกษาตู้ยาและเวชภัณฑ์ให้กับโรงเรียนวัดทองนพคุณพร้อมมอบเวชภัณฑ์ให้กับวัดทองนพคุณพระอารามหลวงเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ครับนอกจากนี้ครับยังได้ตรวจเยี่ยมชุดแพทย์เคลื่อนที่ของกองบัญชาการกองทัพไทยซึ่งได้ออกบริการให้แก่ประชาชนด้วยนะครับ ทางด้านของผู้บัญชาการทหารบกครับพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้เป็นประธานในพิธีทอดกฐินสามัคคีกองทัพบกณวัดวชิรธรรมารามตำบลบ้านใหม่อำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยมีนายทหารชั้นผู้ใหญ่ของกองทัพบกครับสมาคมแม่บ้านทหารบกกำลังพลจากหน่วยขึ้นตรงของกองทัพบกและก็ประชาชนเข้าร่วมพิธีนะครับโอกาสนี้ครับผู้บัญชาการทหารบกได้ถวายผ้าพระกฐินแด่พระสงฆ์จำพรรษาการท่วนไตรมาสประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พร้อมถวายจตุปัจจัยครับเงินบริจาคที่รวบรวมได้ให้แก่รักษาการเจ้าอาวาสวัดวชิรธรรมารามเพื่อใช้ในการประกอบศาสนพิธีสมทบทุนในการจัดสร้างวัดและทนุบำรุงพระอารามนะครับเป็นจำนวนเงิน หกล้านสามหมื่นหกพันแปดร้อยเก้าสิบสาม บาท ทั้งนี้ครับภายในงานกองทัพบกครับได้มีการจัดชุดแพทย์เคลื่อนที่ให้การตรวจสุขภาพประชาชนที่มาร่วมงานด้วยนะครับ สำหรับวัดวชิรธรรมารามครับเป็นวัดที่สร้างขึ้นโดยความร่วมมือของสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์วัดบวรนิเวศวิหารและมูลนิธิพระ ขออภัยครับและมูลนิธิพระเทวราชพระโพธิสัตว์ภายในพื้นที่โครงการพุทธอุทยานมหาราชครับเพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ปัจจุบันครับวัดแห่งนี้มีสมเด็จพระวรรณรัตน์เจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหารผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนเจ้าคณะใหญ่ธรรมยุตกรรมการมหาเถรสมาคมดำรงตำแหน่งรักษาการเจ้าอาวาสครับ ช่วงนี้ไปติดตามเรื่องราวของผลการประชุมสภากลาโหมนะครับเพราะว่าทางนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนั้นได้มีการสั่งให้หน่วยขึ้นตรงและเหล่าทัพครับบูรณาการและก็ขับเคลื่อนการปฏิบัติร่วมกับภาคประชาชนนะครับตามหลักสืบสานรักษาและต่อยอดในพระราชปณิธานห้าประการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พันเอกวันชนะสวัสดีครับรองโฆษกกระทรวงกลาโหมเปิดเผยผลการประชุมสภากลาโหมครั้งที่สิบประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับว่าการประชุมวันนี้นะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้สั่งการให้หน่วยขึ้นตรงกลาโหมครับและเหล่าทัพนะครับบูรณาการและขับเคลื่อนการปฏิบัติร่วมกับภาคประชาชนตามหลักสืบสานรักษาและต่อยอดในพระราชปณิธานห้าประการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานครับคือประเทศชาติมั่นคงประชาชนมีความสุขแก้ไขในสิ่งที่ผิดสืบสานในพระราชปณิธานภายใต้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อรวมคนไทยทุกหมู่เหล่าร่วมกันพัฒนาประเทศในด้านต่างๆไปด้วยกันครับ ส่วนในการปฏิรูปกองทัพนะครับพลเอกประยุทธ์ครับได้สั่งการให้หน่วยขึ้นตรงของกระทรวงกลาโหมและเหล่าทัพขยายผลการบรรจุกำลังพลสำรองเข้าทำหน้าที่ทหารเป็นการชั่วคราวมุ่งเน้นการบรรจุเพื่อทดแทนกำลังทหารประจำการที่มีการสูญเสียนะครับและไม่มีการบรรจุทดแทนในหน่วยกำลังรบและหน่วยสนับสนุนการรบเป็นหลักโดยให้ครอบคลุมทั้งอัตรานายทหารสัญญาบัตรนายทหารประทวนและพลอาสาสมัครครับนอกจากนี้ครับทางพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับยังได้เน้นย้ำให้หน่วยขึ้นตรงและเหล่าทัพมีการบริหารจัดการชายแดนดำรงความต่อเนื่องและเพิ่มความเข้มงวดในการเฝ้าระวังและสกัดกั้นการกระทำความผิดกฎหมายครับที่อาจจะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงตามแนวชายแดนได้ในทุกมิติครับ ช่วงหน้าครับยังมีความเคลื่อนไหวต่างๆที่น่าสนใจของกองทัพนะครับติดตามได้ในช่วงต่อไปของเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชน
ในวิกฤตครั้งที่ผ่านมา มีหลายเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น เราได้บทเรียนบางอย่าง และทำให้เรารู้ว่าเราละเลยการวางแผนชีวิตมากแค่ไหน และนี่คือจุดเปลี่ยน เปลี่ยนเพื่อระเบียบทางสังคมและสุขอนามัยของส่วนรวม เปลี่ยนเพื่ออนาคตที่มั่นคง พร้อมแบ่งปันและให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ในทุกวิกฤตที่ผ่านมาคือบททดสอบความแข็งแกร่งของเรา มาร่วมสร้างภูมิคุ้มกันของชีวิตด้วยการเปลี่ยน เปลี่ยนเพื่อก้าวไปสู่ ชีวิตวิถีใหม่
ช่วงสุดท้ายของเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนนะครับเราไปติดตามเรื่องราวของสกู๊ปนะครับที่วันนี้เราจะมีมาฝากกับคุณผู้ชมกันนะครับเพราะว่าทางกองทัพบกครับได้มีการจัดการเตรียมความพร้อมนะครับในการดูแลอำนวยความสะดวกให้แก่ทหารใหม่ที่เข้าประจำการในระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสาม พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วรายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปติดตามได้จากรายงานครับ
กองทัพบกรับชายไทยที่ได้รับคัดเลือกให้เป็นทหารกองประจำการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผลัดที่สอง ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน สามหมื่นสี่พันห้าร้อยสามสิบสี่ คน เข้ารับราชการณหน่วยทหารทั่วประเทศ เพื่อเข้ารับการฝึกอบรม ปรับสภาพร่างกายและจิตใจ จากการดำเนินชีวิตแบบพลเรือน มาเป็นการดำเนินชีวิตแบบทหาร เพิ่มพูนทักษะทางด้านการทหาร ซึ่งกองทัพบกได้จัดเตรียมความพร้อมในการดูแล อำนวยความสะดวกทหารใหม่ไว้ทุกด้าน อาทิ โรงนอน โรงอาหาร ห้องออกกำลังกาย ห้องสันทนาการ สถานที่ฝึกศึกษา ห้องสมุด ห้องรักษาพยาบาล เป็นต้น โดยกองทัพบกได้ยึดถือมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และฐานวิถีชีวิตใหม่ New Normal รวมถึงการเว้นระยะห่างทางสังคมอย่างเคร่งครัด เพื่อสร้างความปลอดภัยสูงสุด และเป็นไปตามนโยบายของกองทัพบก เกี่ยวกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตของทหารกองประจำการอีกด้วยเมื่อทหารกองประจำการเข้าหน่วยแล้ว จะได้รับการฝึกตามระเบียบและหลักสูตรการฝึก การฝึกทหารใหม่เบื้องต้นทั่วไป สำหรับทหารทุกเหล่าของกองทัพบก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ระหว่างวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ถึง สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งเป็นระเบียบและหลักสูตรการฝึกทหารใหม่ล่าสุด ได้มีการปรับลดเวลาการฝึกหลักสูตรดังกล่าว จาก สิบ สัปดาห์ คงเหลือ หก สัปดาห์ และมีการเพิ่มวิชาป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดต่อ เข้าไปในหลักสูตร เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน ที่ทหารใหม่จะต้องเข้าใจ มีความรู้อย่างพอเพียง นอกจากนี้ ทหารใหม่จะได้รับการปรับพื้นฐานร่างกาย ให้มีความแข็งแรง พร้อมรับการฝึกตามหลักสูตรทางทหาร การฝึกความชำนาญทางการรบ เพื่อให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงการปลูกฝังอุดมการณ์รักชาติ การมีจิตอาสา และการฝึกทักษะส่วนบุคคล อาทิ การต่อสู้ป้องกันตัวด้วยมือเปล่าและอาวุธ การตรวจการและสังเกตการขณะลาดตระเวน การยิงปืนด้วยกระสุนจริง เป็นต้น ทั้งนี้กองทัพบกมีนโยบายส่งเสริมให้ทหารกองประจำการ ได้เพิ่มพูนความรู้ โดยการเปิดโอกาสให้เข้าสู่ระบบการศึกษานอกโรงเรียน หรือกศน.
ในหน่วยทหาร ซึ่งสามารถสมัครเรียนได้ตั้งแต่สัปดาห์แรกที่เข้ารายงานตัว ซึ่งทหารใหม่จะได้รับการฝึกอบรมให้มีทักษะทางด้านวิชาชีพ โดยกระทรวงแรงงานจะเข้ามาให้คำแนะนำและรับสมัครเข้าทำงาน หากมีความสามารถตามมาตรฐานที่กำหนด นอกจากนี้หน่วยจะจัดกิจกรรมต้อนรับครอบครัวญาติทหารใหม่ ซึ่งจะเป็นการเข้าเยี่ยมชมหน่วยฝึกทหารใหม่ และสถานที่ต่างๆที่เกี่ยวข้อง เช่น โรงนอน โรงประกอบเลี้ยง ห้องน้ำ พื้นที่ฝึก และชี้แจงให้ครอบครัวได้รับทราบเกี่ยวกับระบบการฝึก สิทธิประโยชน์ที่ทหารใหม่จะได้รับ สภาพความเป็นอยู่โดยรวม เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับญาติทหารใหม่ว่า ตลอดระยะเวลาที่บุตรหลานของท่านอยู่ในกองประจำการ จะได้รับการดูแลเป็นอย่างดี เสมือนบุคคลในครอบครัว โดยหน่วยจะเปิดโอกาสให้ญาติและครอบครัว ได้พบปะกับทหารใหม่ในทุกวันอาทิตย์ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
และนี่คือความเคลื่อนไหวทั้งหมดของทุกเหล่าทัพนะครับเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชน วันนี้เราจะทิ้งท้ายด้วยนะครับกับบทเพลงคนดีไม่มีวันตายครับวันนี้ผมรัฐรุสกุลวัชระอนันต์ลาไปก่อนสวัสดีครับ
เพื่อใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่เสียใจ กับสิ่งที่เราได้ทำ ฟ้าและดินไม่เห็น ไม่เป็นไร ไม่ได้หวังให้ใครจดจำ แม้ยากเย็นแค่ไหน ไม่เคยบ่นสักคำ ไม่มีใครจดจำ แต่เราก็ยังภูมิใจ จะปิดทองหลังองค์ พระ